On the phone! Burn him, Eldred! I can't get a shot!
Oh boy.
หนังได้เริ่มที่แบกแดดในปี 2004 ทหารได้รับแจ้งถึงวัตถุต้องสงสัย และคาดว่าน่าจะเป็นระเบิด หน่วยเก็บกู้ระเบิดจึงต้องเข้ามาทำหน้าที่ พวกเขาใช้หุ่นยนต์บังคับนะครับเพื่อเข้าไปตรวจสอบ และดูเหมือนว่ามันจะเป็นระเบิดจริงๆครับ พวกเขาจึงได้บังคับหุ่นยนต์กลับมา เพื่อที่จะใช้หุ่นยนต์ขนดินระเบิดนะครับเข้าไปทำลาย แต่ระหว่างที่หุ่นยนต์กำลังลากดินระเบิดเข้าไปยังตำแหน่งที่พวกเขาพบระเบิด เพื่อที่จะจุดชนวนทำลายล้อพ่วงที่ใส่ดินระเบิดก็ดันหลุดทำให้จ่าทอมสันนะครับซึ่งเป็นหัวหน้าทีมของหน่วยกู้ระเบิด จึงต้องใส่ชุดป้องกัน เพื่อที่จะเข้าไปติดตั้งชนวนระเบิดด้วยตัวเอง จ่าทอมสันเขาได้เข้าไปติดตั้งชนวนดินระเบิดได้สำเร็จ และก็ได้เดินออกมาเพื่อที่จะไปยังตำแหน่งที่ปลอดภัย แต่ในระหว่างนั้นเอลลิกเขาก็มองไปเห็นชายคนหนึ่งที่ได้ถือโทรศัพท์ออกมาด้วย เขาพยายามที่จะบอกให้ชายคนนั้นนะครับโยนโทรศัพท์ทิ้ง แซมบอลก็บอกให้เอลลิกนะครับยิงได้เลย แต่ก็ไม่ทันแล้วครับ ชายคนนั้นได้กดที่โทรศัพท์นะครับสั่งงานให้ระเบิดทำงาน จ่าทอมสันที่ยังออกมาไม่พ้นรัศมีแรงระเบิด ก็ถูกแรงระเบิดและลูกปลายกระแทกเข้าร่างเต็มๆเสียชีวิตทันทีหลังจากเหตุการณ์ระเบิดไม่นาน คนนี้ก็คือจ่าเจมส์เขาถูกส่งตัวมาทำหน้าที่แทนจ่าทอมสันในหน่วยกองร้อยบาโว 38 วันก่อนสิ้นผลัดประจำการกองร้อยบาโว ทหารลาดตระเวนก็ได้รายงานมาว่าตรวจพบวัตถุต้องสงสัยคล้ายระเบิด หน่วย EOD ก็เลยต้องเข้ามาตรวจสอบและเก็บกู้ พอรู้ตำแหน่งที่ชัดเจน จ่าเจมส์เขาก็เลยเข้าไปตรวจสอบด้วยตัวเองครับ โดยไม่รอใช้หุ่นยนต์เข้าไปสำรวจก่อน จ่าแซบอลเขาก็บอกให้รอใช้หุ่นยนต์จะดีกว่า แต่จ่าเจมส์นะครับเขาก็ไม่ฟัง เขาบอกว่าเขาจะเข้าไปจัดการเอง หลังจากนั้นก็ได้ใส่ชุดป้องกัน ก่อนที่จะมุ่งหน้าไปยังตำแหน่งที่ได้รับแจ้งจ่าเจมส์นะครับเขาเดินจนมาถึงสี่แยก ก็ได้มีรถแท็กซี่คันหนึ่งพุ่งผ่านกลุ่มทหารลาดตระเวนเข้ามา เกือบที่จะชนจ่าเจมส์ จ่าเจมส์เขาก็ได้เอาปืนพกขึ้นมาขู่นะครับเพื่อให้แท็กซี่คันนั้นถอยออกห่าง สถานการณ์เริ่มตึงเครียดครับ เพราะไม่รู้ว่าบนรถได้ขนอะไรมาบ้าง อาจจะมีระเบิดอยู่บนรถก็ได้ แต่สุดท้ายนะครับไอ้คนขับรถแท็กซี่มันก็ยอมถอยนะครับแล้วก็ถูกพวกทหารจับตัวไว้หลังจากเหตุการณ์สงบลงจ่าเจมส์เขาก็ได้เข้าไปทำหน้าที่เขาต่อ เขาเดินจนมาถึงตำแหน่งที่ได้รับแจ้ง และก็เจอเข้ากับระเบิดจริงๆครับ เป็นระเบิดลูกใหญ่หนึ่งลูก จ่าเจมส์เขาก็ได้เข้าไปถอดชนวนระเบิดได้สำเร็จ แต่ในระหว่างที่เขากำลังทำหน้าที่อยู่ ก็มีชายคนนึงนะครับแอบมองเขาอยู่เหมือนกัน ส่วนจ่าเจมส์นะครับหลังจากเก็บกู้ระเบิดเสร็จ และกำลังจะออกจากพื้นที่ เขาก็เจอเข้ากับสายไฟอีกชุดครับ หลังจากที่เขาไล่ดู มันก็ไม่ได้มีแค่ลูกเดียวเท่านั้น มันมีกันเป็นกองๆเลยครับ จ่าเจมส์เขาก็พยายามที่จะเก็บกู้เทละลูก จนสามารถเก็บกู้จนหมดนะครับ ระหว่างนั้นก็มีชายคนหนึ่งที่แอบมองเขาอยู่นั่นแหละครับ วิ่งออกมา แล้วก็วิ่งหลบเข้าไปในซอกตึก แล้วก็โยนอุปกรณ์บางอย่างทิ้งครับ จึงทำให้รู้ว่าชายคนนี้แหละครับ เขาเป็นคนติดตั้งระเบิด แต่ก็คงเกิดเปลี่ยนใจครับทำให้เขาไม่ต่อวงจรให้เสร็จ จ่าเจมส์เขาก็เลยถอดชนวนระเบิดได้จนครบ ไม่มีลูกไหนระเบิดก่อนเลย หลังจากเสร็จภารกิจทุกคนก็ได้แยกย้ายกันไปพักผ่อน เอริกเขาก็ได้มานั่งเล่นเกมครับ และก็มีหมอมานั่งด้วย หมอก็ได้ถามเขานะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ดูเหมือนว่าเอริกเขาจะยังโทษตัวเองนะครับเรื่องที่จ่าทอมสันตาย ว่ามันเป็นเพราะเขาที่ไม่ยอมยิงไอ้คนที่ถือมือถือออกมา ส่วนจ่าเจมส์นะครับเขาก็เหมือนจะถูกชะตากับเด็กคนหนึ่งนะครับที่เป็นคนขายแผ่นซีดี เด็กคนนั้นชื่อว่าแบ็คแฮมครับ ไอ้เด็กคนนี้เขาพูดเก่งจ่าเจมส์ก็เลยชอบ และวันต่อมาพวกเขาก็ได้รับภารกิจอีกครั้ง เมื่อมีเจ้าหน้าที่ของอิรักมารายงานว่า เจอวัตถุที่คาดว่าน่าจะเป็นระเบิดซ่อนอยู่ในรถ เพราะพวกเขาสังเกตว่ารถมันจอดผิดปกติ และดูเหมือนว่ารถจะหนักอีกด้วยจ่าเจมส์กับทีมของเขาก็เลยเข้าไปตรวจสอบจ่าเจมส์ได้เดินเข้าไปยังรถต้องสงสัย แต่ระหว่างที่เดินเข้าไปใกล้นะครับ ไอ้พวกผู้ก่อการร้ายมันก็ได้ยิงมาที่รถ และก็โดนถังน้ำมัน จนเกิดไฟลุกไหม้ที่ตัวรถ ทหารที่อยู่บริเวณนั้นก็ได้ช่วยกันกระหน่ำยิงนะครับ จนไอ้ผู้ก่อการร้ายคนนั้นมันไม่รอด ส่วนเอริกนะครับก็ได้วิ่งเข้าไปหยิบถังดับเพลิงเพื่อมาให้จ่าเจมส์ใช้ดับไฟ ส่วนแซมบอลเขาก็ได้วิ่งขึ้นไปคุ้มกันบนดาดฟ้า พอดับไฟที่รถได้ เจมส์เขาก็ได้งัดเปิดฝากระโปรงท้ายรถเพื่อดู และก็เจอเข้ากับระเบิดมหาศาลครับที่จะสามารถจัดการพวกเขาได้ทั้งหมด เมื่อเห็นแบบนั้นจ่าเจมส์ก็เลยถอดชุดป้องกันออกนะครับเพราะระเบิดขนาดนี้ชุดป้องกันก็ช่วยอะไรไม่ได้จ่าเจมส์เขาก็บอกว่าถ้าตายก็ขอตายแบบสบายตัวแล้วกัน เจมส์เขาก็พยายามที่จะหาวงจรที่ใช้จุดชนวนอยู่นานครับแต่ก็ยังหาไม่เจอ และดูเหมือนว่าจะมีชายคนหนึ่งนะครับได้หยิบกล้องวิดีโอขึ้นมาถ่ายพวกเขาไว้ สถานการณ์เริ่มไม่ดีแล้วครับ มีชาย3คนนะครับได้โบกไม้โบกมือ เหมือนเป็นสัญลักษณ์บอกอะไรตากล้องสักอย่าง แซมบอลเขาก็บอกว่าให้รีบออกจากพื้นที่ เพราะตอนนี้พวกเราอยู่ตรงนี้นานเกินไปแล้วจ่าเจนะครับเขาก็ไม่สนใจฟัง แถมยังถอดหูฟังทิ้งอีกต่างหากและยังหาตัวจุดชนวนต่อ จนเขาหาเจอและก็จัดการได้สำเร็จครับ หลังจากเสร็จภารกิจแซมบอลเขาก็ได้ลงมาจากดาดฟ้า แล้วก็เดินมาหาจ่าเจมส์ครับก่อนจะชกหน้าไปทีหนึ่งแซมบอลเขาก็บอกนะครับว่าอย่าถอดหูฟังอีก นี่เป็นคำเตือนจากลูกน้อง หลังจากนั้นหัวหน้าหน่วยอีกหน่วยนะครับที่อยู่ในพื้นที่ก็ได้เข้ามาหาจ่าเจมส์และก็ได้พูดชมนะครับว่าสุดยอดมากเป็นภารกิจที่บ้าระห่ำจริงๆ และยังได้ถามจ่าเจมส์อีกว่าได้เก็บกู้ระเบิดมากี่ลูกแล้วจ่าเจมส์เขาก็ตอบไปว่า873 ลูก พอได้ยินก็ถึงกับอึ้งครับ และก็ได้ถามต่อว่าคุณมีวิธีที่ดีที่สุดในการปลดระเบิดยังไงจ่าเจมส์เขาก็ตอบกลับไปแบบกวนตีนว่าวิธีที่ดีที่สุดก็คืออย่าตายหลังจากที่เก็บกู้ระเบิดมาได้จากหลายๆที่หน่วยเก็บกู้ระเบิดก็ได้นำมารวบรวมนะครับแล้วก็เอาไปทำลาย และระหว่างที่ทำลายเสร็จแล้วก็กำลังจะกลับฐาน พวกเขาก็เจอกับรถคันหนึ่งนะครับที่จอดเสียอยู่ และก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นมิตรหรือศัตรู พวกเขากำลังโบกไม้โบกมือขอความช่วยเหลือนะครับทั้ง3จึงได้เข้าไปตรวจสอบและทั้งหมดก็ไม่ได้เป็นศัตรูครับ พวกเขาเป็นทหารอเมริกันเหมือนกัน และก็ยังได้จับผู้ก่อการร้ายนะครับที่มีค่าหัวมาได้ถึง2คน และระหว่างที่กำลังช่วยกันซ่อมรถลูกน้องของจ่าคนที่รถเสียนะครับก็โดนมือสไนยิงล้มไป ที่เหลือจึงได้รีบวิ่งเพื่อที่จะหาที่หลบกันอย่างวุ่นวาย และก็ได้ยิงตอบโต้โดยที่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพวกศัตรูมันอยู่ตรงไหน ไอ้พวกผู้ก่อการร้าย2คนนะครับที่ถูกจับตัวมามันก็ได้ใช้จังหวะนี้นะครับหนีไอ้จ่าหัวหน้าหน่วยเขาก็เลยยิงทิ้งครับเพื่อไม่ให้หนีไปได้เพราะไม่ว่าจะจับเป็นหรือจับตายเขาก็ได้ค่าหัวอยู่ดีส่วนลูกน้องของจ่าอีกคนนะครับที่ใช้ปืนกลอยู่บนหลังรถก็โดนสอยร่วงไปอีกคนตอนนี้ทุกคนที่เหลือทั้งหมดก็ได้มาหลบอยู่ใต้เนินดินครับเพื่อไม่ให้ไอ้มือสไนนะครับของศัตรูมันสอยได้จ่าเขาก็เลยเอา sniper Barrett นะครับขึ้นมาเพื่อค้นหาศัตรูและก็เห็นการเคลื่อนไหวที่บ้านจึงได้ยิงใส่แต่ก็พลาดเป้าไปครับแถมยังโดนยิงสวนกลับมาอีกและก็โดนเข้าเต็มๆจ่าเขาไม่รอดครับส่วนลูกน้องของจ่านะครับเมื่อเห็นท่าไม่ดีก็ได้วิทยุไปขอความช่วยเหลือแต่ก็ถูกปฏิเสธนะครับบอกให้ช่วยตัวเองไปก่อนแซมบอลเขาเลยต้องมาทำหน้าที่เป็นมือสไนแทนโดยมีจ่าเจมส์นะครับเป็นคนชี้เป้าให้เขาได้สอยศัตรูไปได้ถึง2คนครับแต่ก็ยังไม่สามารถเก็บมือสไนได้ลูกกระสุนก็ดันมาหมดซะก่อนจ่าเจมส์เลยบอกให้เอริกนะครับรีบไปหากระสุนมาแต่กระสุนที่เอริกหามาได้ก็ดันมีเลือดติดเต็มไปหมดทำให้ปืนขึ้นลำไม่ได้ใช้เวลาเช็ดถูกันอยู่สักพักหนึ่งนะครับถึงใช้ได้แล้วก็สามารถยิงสอยได้เพิ่มอีก1คนสถานการณ์ยังคงตึงเครียดครับเพราะยังไม่รู้ว่าไอ้พวกศัตรูมันหมดหรือยังเพราะถ้าออกไปตอนนี้ก็อาจจะโดนสอยร่วงได้ง่ายๆและในระหว่างนั้นก็ได้มีศัตรูคนหนึ่งนะครับได้แอบอ้อมมาด้านหลังเอริกเขาก็เห็นเข้าพอดีแต่คราวนี้เขาไม่ลังเลที่จะยิงเลยครับและก็สามารถจัดการได้ พวกเขายังคงปักหลักตากแดดตากลมกันอยู่ที่จุดเดิมและก็รอจนถึงเย็นครับและคงคิดว่าไม่เหลือใครแล้วจึงได้ออกมาจากพื้นที่และก็กลับค่ายหลังจากเหตุการณ์ที่เสี่ยงตายไปด้วยกันทั้ง3คนก็เริ่มเปิดใจและสนิทกันมากขึ้นหลังจากได้ดื่มสังสรรค์กันจ่าเจมส์เขาก็บอกว่าเขามีลูกคนหนึ่งที่รออยู่บ้านส่วนแซมบอลเขาก็บอกว่าเขายังไม่มีลูกนะครับเพราะตอนนี้เขายังไม่พร้อมระหว่างที่คุยกันแซมบอลเขาก็เห็นกับกล่องใส่ของกล่องหนึ่งนะครับที่เป็นของจ่าเจมส์จ่าเจมส์ก็เลยบอกว่ามันคือของสะสมของเขาหลังจากที่เขาเก็บกู้ระเบิดมาได้เขาจะเก็บชิ้นส่วนของระเบิดกลับมาด้วยเพื่อเป็นที่ระลึกเหมือนโรคจิตนิดๆนะครับหลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็ได้รับภารกิจอีกครั้งคราวนี้หมอที่เคยคุยกับเอริกก็ขอไปทำภารกิจด้วยเอริกเขาก็เคยพูดกับหมอนะครับว่าหมอทำงานนั่งโต๊ะอย่างเดียวไม่รู้หรอกว่าด้านนอกมันเป็นยังไงคราวนี้หมอก็เลยจะออกไปกับเขาด้วยทั้งสามได้ไปสำรวจในอาคารครับและระเบิดก็กองเต็มไปหมดและยังไม่พอจ่าเจมส์เขายังเจอเข้ากับศพเด็กคนหนึ่งนะครับที่ถูกผ่าท้องและเอาระเบิดยัดใส่สภาพเละมากเจมส์เขาคิดว่าเด็กคนนี้น่าจะเป็นแบ็คแฮมครับเด็กที่ชอบวิ่งขายแผ่นซีดีหน้าค่ายเขารู้สึกสะเทือนใจกับเรื่องนี้มากนะครับทีแรกเขาก็กะจะระเบิดที่นี่ทิ้งนะครับทำลายระเบิดไปพร้อมกับศพแต่สุดท้ายเขาก็เปลี่ยนใจไม่ระเบิดและก็ได้ผ่าศพนะครับเพื่อเอาระเบิดออกจากท้องของเด็กและก็ได้อุ้มร่างของเด็กออกมาจากอาคารแซมบอกกับเอริกนะครับก็ถึงกับงงเหมือนกันเดาอารมณ์ของจ่าเจมส์ไม่ถูกเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายส่วนหมอที่ออกมาด้วยกับพวกเขาก็ได้ไปคุยกับพวกชาวบ้านนะครับที่เก็บหินอยู่แถวๆนั้นจ่าเจมส์เขาก็ได้เรียกหมอให้ขึ้นรถนะครับเพื่อที่จะกลับค่ายเดินออกมายังไม่กี่ก้าวเลยครับเสียงระเบิดก็ดังขึ้นฝุ่นคุ้งไปทั่วบริเวณเป็นพวกชาวบ้านที่หมอไปคุยด้วยนั่นแหละครับที่ได้เอาระเบิดใส่กระสอบและก็ทิ้งไว้บริเวณที่หมออยู่พอดีแรงระเบิดขนาดนี้แน่นอนครับว่าหมอเขาก็ไม่รอดเอริกเขาก็เสียใจมากนะครับมันเป็นเพราะเขาถ้าเขาไม่พูดกับหมอแบบนั้นหมอก็คงไม่ออกมาและก็ไม่มีจุดจบแบบนี้ หลังจากกลับมาจากทำภารกิจจ่าเจมส์เขาก็ได้เข้ามาถามเจ้าของร้านขายซีดีนะครับที่แบ็คแฮมเคยทำงานด้วยแต่เจ้าของร้านมันก็บอกว่ามันไม่ค่อยเข้าใจภาษาอังกฤษเจมส์เขาก็หัวเสียนะครับไม่ได้ข้อมูลอะไรเลยแต่ก็ทำอะไรไม่ได้แต่เขาก็ยังคงไม่ลดละความพยายามที่จะหาข้อมูลตอนมืดเขาจึงได้มาหาเจ้าของร้านซีดีอีกครั้งและก็ขู่ไอ้เจ้าของร้านขายซีดีให้มันพาไปที่บ้านแบ็คแฮมไอ้เจ้าของร้านนะครับมันก็ยอมพาไปแต่พอมาถึงและก็ได้แอบเข้าบ้านกลับไม่มีใครรู้จักแบ็คแฮมครับแถมยังถูกไล่ออกมาอีกต่างหากเจมส์เขาก็คงอยากจะมาส่งข่าวให้คนทางบ้านของแบ็คแฮมรู้หลังจากตามหาครอบครัวของแบ็คแฮมไม่เจอนะครับเขาก็ได้กลับมายังค่ายและก็ถูกเรียกตัวในกลางดึกครับเพื่อที่จะไปตรวจสอบพื้นที่นะครับที่มีการระเบิดเนื่องจากมันเป็นพื้นที่ปลอดภัยนะครับจึงได้มีคำสั่งให้ไปค้นหาว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรสถานที่ที่เกิดระเบิดนะครับเละเป็นโจ๊กมีผู้คนบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมากเจมส์เขาก็ออกสำรวจพื้นที่ไปเรื่อยมันเป็นฝีมือของฝ่ายผู้ก่อการร้ายและคิดว่าพวกนั้นมันคงนั่งดูพวกเขาทำงานกันอย่างสนุกแน่จ่าเจมส์เนื่องด้วยความโมโหนะครับจึงจะออกไปค้นหาเองแซมบอลเขาก็บอกว่าห้ามออกไปเพราะมีทหารตั้ง3หน่วยนะครับที่ทำหน้าที่ค้นหาอยู่มันไม่ใช่ภารกิจของพวกเราแต่จ่าเจมส์ก็ไม่สนใจฟังครับเมื่อหัวหน้าไปทั้งสองก็เลยต้องตามไปด้วยทั้ง3ได้แยกย้ายกันค้นหานะครับเพื่อความรวดเร็วแต่แยกกันยังไม่นานก็มีเสียงปืนดังขึ้นมาจากทางด้านเอลิกเจมส์และแซมบอลนะครับก็ได้รีบวิ่งมาดูและก็เห็นเอลิกนะครับโดนพวกศัตรูมันหิ้วไปทั้งสองจึงรีบตามไปช่วยและก็สามารถจัดการได้พวกศัตรูได้และรีบวิ่งเข้าไปดูอาการเอลิกครับดูเหมือนว่าเอลิกเขาจะโดนยิงเข้าที่ขานะครับอาการหนักอยู่เหมือนกันพอเช้าหลังจากที่กลับมาจากทำภารกิจเมื่อคืนเขาก็เจอแบ็คแฮมมาวิ่งขายแผ่นซีดีตามปกติครับสรุปศพที่เขาเจอนะครับไม่ใช่แบ็คแฮมและแบ็คแฮมก็ได้วิ่งมาทักทายเขาและกะจะขายแผ่นซีดีให้กับเจมส์ตามปกติแต่เจมส์เขาก็ทำเป็นไม่สนใจครับเพราะเขาก็คงไม่อยากจะผูกพันกับเด็กคนไหนครับเพราะแถวนี้มันเถื่อนถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเด็กเขาจะได้ไม่ต้องเสียใจมากหลังจากนั้นเจมส์กับแซมบอลเขาก็ได้มาหาเอริกที่ตอนนี้เขากำลังจะถูกส่งตัวกลับเพื่อไปรักษาตัวกระดูกขาของเขานะครับแตกถึง9ท่อนหมอบอกว่าถ้าโชคดีอีก6เดือนเขาก็คงจะกลับมาเดินได้แต่ก่อนไปนะครับเอริกเขาก็ได้ด่าเจมส์ไปชุดหนึ่งบอกว่ามันเป็นเพราะความบ้าระห่ำของเจมส์ที่ไม่ยอมฟังใครจึงทำให้เขาเป็นแบบนี้เจมส์เขาก็ไม่ตอบโต้ครับบอกแค่ว่าขอโทษเหลืออีก2วันก่อนสิ้นผลัดประจำการหน่วยเก็บกู้ระเบิดก็ได้ออกมาทำภารกิจอีกครั้งคราวนี้ระเบิดถูกติดตั้งมากับผู้ชายคนหนึ่งเพื่อที่จะระเบิดพีชีแต่เขาก็เปลี่ยนใจครับและไม่อยากตายจึงได้ขอให้ช่วยปลดระเบิดช่วยชีวิตเขาด้วยแซมบอลนะครับหลังจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยลงรอยกับเจมส์สักเท่าไหร่แต่เขาก็เตือนเจมส์นะครับว่าอย่าเข้าไปเพราะนี่มันอาจเป็นแผนการล่อแต่ไอ้ชายคนที่มันโดนระเบิดติดตัวมาด้วยมันก็บอกว่าไม่มีครอบครัวและลูกและยังไม่อยากตายเจมส์เขาก็เลยตัดสินใจที่จะเข้าไปช่วยแต่ระเบิดนะครับถูกตั้งเวลาไว้แล้วและเหลือเวลาประมาณ2นาทีเท่านั้นเขาคิดว่าเขาคงปลดชนวนไม่ทันแน่ เจมส์เขาก็เลยบอกให้แซมบอลนะครับไปเอาครีมตัดเหล็กมาให้เขาเพื่อที่จะได้ตัดกุญแจเอาระเบิดออกก่อนแต่กุญแจก็ทำด้วยเหล็กกล้าครับจึงทำให้ตัดได้ลำบากแถมมีหลายดอกอีกต่างหากแซมบอลก็เห็นท่าไม่ดีนะครับจึงบอกให้เจมส์รีบหนีแต่เจมส์เขาก็จะขอช่วยให้ถึงที่สุดครับและได้ไล่แซมบอลให้ออกไปจากพื้นที่ให้เร็วที่สุดก่อนที่จะไม่ทันเจมส์เขาก็พยายามนะครับแต่เวลามันก็ไม่พอครับเขาจึงได้บอกกับชายคนนั้นว่าเขาขอโทษเจมส์ได้รีบวิ่งออกมานะครับแต่ก็ยังไม่พ้นรัศมีของระเบิดแรงระเบิดทำให้เขาถึงกับกระเด็นเลยครับแต่ก็โชคดีนะครับที่เขามีชุดป้องกันจึงทำให้เขารอดมาได้หลังจากเหตุการณ์สงบลงเจมส์กับแซมบอลก็ได้ขับรถกลับค่ายระหว่างทางทั้งคู่ก็ได้คุยกันครับแซมบอลบอกว่าเขาไม่อยากจะอยู่ที่นี่แล้วจากเหตุการณ์เมื่อกี้ลูกปลายเฉียดคอเขาไปแค่2นิ้วเองเขาเกือบจะไม่รอดกลับมาแล้วเขาจะไม่ทำมันอีกแล้วครับและเขาก็ยังอยากมีลูก เจมส์เขาก็ได้กลับมาอยู่กับครอบครัวของเขานะครับแต่ดูเหมือนว่าเขาจะยังงงๆนะครับกับการใช้ชีวิตปกติและยังคงนึกถึงสงครามอยู่เขาได้เสพติดสงครามไปแล้วครับสุดท้ายเขาก็ได้ทิ้งครอบครัวของเขาเพื่อที่จะไปเข้าประจำการในหน่วยเก็บกู้ระเบิดอีกครั้ง ขอขอบคุณทุกแรงใจนะครับที่ดูกันมาจนจบและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับและเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าส่วนวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ